ได้มาแล้วนะครับ Infinix Hot 60 Pro 3,999 สำหรับใครที่อยากได้ราคานี้นะกดเข้าไปดูเลยวิธีการสั่งซื้อนะครับนี่มากันเป็นแบบนี้เลยนะมาแกะดูพร้อมกัน นี่ โอ้โห bubble นี่คือแน่นหนามาเป็น bubble แบบนี้เลยนะดูนะแน่นหนาไหม นี่ใหม่ๆนะครับด้านหน้าก็จะเป็นกล่อง Free Fire แบบนี้นะทุกคนสำหรับสีที่ผมสั่งมารีวิวก็คือสี Titanium Silver สีเดียวกับ Hot 60 Pro Plus ที่เพิ่งรีวิวไปนะครับแต่ตัวนี้ Hot 60 Pro เนี่ยขอบจะเหลี่ยมโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีแซมด้วยสีส้มผมว่าสวยราคาไม่ถึง 4,000 น่ะสเปคคือใช้ได้เลยนะตัวนี้ใช้ชิปของ MediaTek Helio G200 แรม8 กิกสามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก8 กิกในส่วนของ ROM จะมีให้เลือกอยู่2ความจุก็จะมี128 กิกแล้วก็256 กิกตัวที่ผมสั่งมารีวิวเนี่ย128 กิกความละเอียดหน้าจอ 1.5K refresh rate 144 Hz จอ AMOLED ตัวนี้ลำโพงคู่ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างไปดูกันแกะดูข้างในพร้อมกันเลยนี่ กล่องมาแบบสวย โอ้โหมาแบบนี้เลยนะ ตัวเครื่องวางไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับเข็มจิ้มซิม แล้วก็คู่มือต่างๆนานา อันนี้ไปคู่มือ เคสนะครับ เคสก็จะเป็นแบบพลาสติกแข็ง หัวชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์นี่มีมอก.ด้วยนะตัวนี้ชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับจ่ายไฟ max อยู่ที่ 11 โวลต์ 4.1 แอมป์ 45 วัตต์ นี่คืออะแดปเตอร์ แล้วก็สายชาร์จนี่ข้างในจะเป็นสีส้มก็จะมี USB A แล้วก็ USB C อุปกรณ์ในกล่องมีอยู่ตามนี้คราวนี้มาดูที่ตัวเครื่อง เก็บเลยนะ นี่ ฟ้าบสวยไหม โอ้โห เดี๋ยวผมไปแกะสติกเกอร์อิมี่แป๊บหนึ่งสวยเหมือนกันนะทุกคนนี่ไม่ต้องบางมากนะครับไม่ต้องบางให้เหมือนกับใครเขาแค่บางเอาเท่าที่เรานั้นบางไหวสเปคเครื่องไม่ต้องหรูให้เหมือนใครใช้ไปเดี๋ยวก็เรื่องเท่านั้นพอ อะไรเนี่ยดูดิรุ่นนี้ตัวเครื่องบาง 6.6 มิลฝาหลังนะเหมือนเป็นพลาสติกแล้วก็ขอบเป็นโลหะ โอ้โห บางมากทุกคน อันนี้เรียกว่าบางแบบหรูนะ 3,999 อ่ะทุกคน ได้เครื่องหรูขนาดเนี้ย เฮ้ย เจ๋งวะล่ะ ดูดิ ดูขอบโมดูลกล้อง ขอบของโมดูลกล้องเนี่ยแต่ละสีไม่เหมือนกันนะ ถ้าใครเลือกสีดำก็จะได้ขอบสีเขียวอะไรประมาณนี้ ดีไซน์เข้ากันมาก นี่ถ้ารีวิวตัวนี้นะ ผมว่าจบที่ตัวเนี่ย เดี๋ยวลองใส่เคสดูนะครับ โอ้ถ้าใช้งานแบบไม่ใส่เคสนะโอ้ได้ใจมากเลยทุกคน ใส่เคสดูนะครับ โอเค รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แหมถ้าเป็นเคสซิลิโคนนะคือดีเลยนะทุกคน แต่ถ้าเป็นเคสซิลิโคนมันจะไม่ได้บางไง แต่ถ้าเราแบบว่าเน้นใช้งานนะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้นะ ดูโมดูลกล้องอีกทีนะครับ เรียกว่างามแต๊แต๊ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันต่อเลย เริ่มจากที่ด้านขวามือของผมนะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่ม One Tap มาที่ด้านซ้าย ที่ด้านซ้ายก็จะมีถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบ 3 สล็อต สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้ 2 ซิม ตัวนี้รองรับ 4G ทั้ง 2 ซิม แล้วก็สามารถใส่เมมเพิ่มได้ ในส่วนของเมมรองรับความจุสูงสุด1เทราไบต์ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ตัว Pro Plus ไม่มีนะ มาที่ด้านบน ที่ด้านบนก็จะมีลำโพง ไม่มีไมค์ตัดเสียง มาที่ด้านล่าง ที่ด้านล่างก็จะมีลำโพงอีก1ตัว รุ่นนี้ลำโพง2ตัว พอร์ตชาร์จ Type C ไมค์ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 มาดูที่กล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ในส่วนของไฟฮาโลไม่มีนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟฮาโล กล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล ดูที่ขอบดำๆนะ เห็นไหม เฮ้ย ด้านข้างนี่คืออย่างบางเลยนะ ดูดิ ในส่วนของความสว่างนะครับ ความสว่างสูงสุด 4,500 นิต นี่ สว่างจ้า นี่ อันนี้คือมืดไหม สว่างมากทุกคน เพราะว่าตัวนี้จอ AMOLED นะ ความสว่างนี่คือใช้ได้ คราวนี้มาดูในส่วนของโทรศัพท์ของฉันนะครับ
ตัวนี้ XOS เวอร์ชัน15.1.1 โมเดล Infinix X 6885 CPU Helio G200 RAM 8 GB
สามารถปรับได้นะครับ3 กิก 5 กิก 8 กิก ผมปรับเลยนะ มาดูที่แรมนะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็น 8+8 ถ้าใครไม่อยากเปิดก็สามารถปิดได้ แต่ในรีวิวนี้เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนนะ
มีอะไรอีก กล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้าน แบต 5,160 มิลลิแอมป์ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้ว Super Resolution Eye Comfort Display จอถนอมสายตาด้วยนะ เวอร์ชันของ Android 15 นี่นะครับ Android 15 ตอนกดนี้เครื่องสั่นด้วยนะ มาดูในส่วนของ Refresh Rate นะครับ อัตรา refresh หน้าจอ ก็จะมีเปลี่ยนอัตโนมัติ มาตรฐาน 60 เฮิรตซ์แล้วก็สูง 144 เฮิรตซ์มาดูที่ One Tap Button หรือว่าปุ่ม One Tap เนี่ย คือเราสามารถตั้งได้นะ กด 2 ครั้งเนี่ย ให้เป็นอะไรนะครับ ก็จะมีเปิดกล้องปิดเสียงห้ามรบกวนไฟฉายอะไรประมาณนี้แหละ อย่างที่ผมตั้งเนี่ยเป็นไฟฉาย ลองดูนะ
กดจึ๊กจึ๊ก นี่เห็นไหมไฟฉาย ปิด เปิด
ถ้าเรากดค้างก็จะเป็น Forex หรือว่าเป็น AI ของเขานะ ในส่วนของฟังก์ชันพิเศษนะครับ Dynamic Bar ไอที่แบบวุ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 บตรงนี้มีหน้าต่างลอยมีแบ่ง2หน้าจอได้ มีแผงควบคุมอัจฉริยะ ก็คือแผงด้านข้างอันนี้ Booster นอกอาคาร มีโหมดเกม โหมดเด็ก มี X Clone นู่นนี่นั่น โอ้เรียกว่าเพียบ อันนี้รีวิวแกะกล่องก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะในส่วนของการใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าคล้ายกับ Infinix Hot 60 Pro Plus คล้ายกันมากนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าอยากได้ราคาพิเศษเหมือนผมเนี่ย ซื้อมา 3,999 กดดูวิธีการสั่งซื้อจากตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ และนี่ก็คือ Infinix Hot 60 Pro นะครับ โหผมว่ารุ่นนี้ขายดี ขายดีแน่ๆนะ สเปคไม่ขี้เหร่เลยอะ่ะ ได้เครื่องสวยบาง แบตเยอะ ชาร์จเร็ว โห ยังไม่พอนะ ลืมบอกไปสแกนนิ้วบนหน้าจอได้ด้วยอ่ะ โห แจ่มไหมอ่ะ <laughs> ไม่ถึง 4,000 นะทุกคน